เที่ยว LabuanBajo ที่บาหลี อี พี สอง
Padar Island
Padar Island ใน Komodo National Park นะคะ
สุดปังทุกคน วิวมัน high-end มากพรีเมียม
ใช่
โอ้โห ยิ่งกว่าใดๆทุกคน ดูความใสนั้นดิ คือแบบโคตรใสอ่ะ
ทุกคนคะ เราเจอ Komodo แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังลุม ลุมน้องค่ะทุกคน
เฮ้ โอเคทุกคนเรา
วิ่งสี่คูณร้อยมา
เราวิ่งสี่คูณร้อยจริงๆแล้วเมื่อกี้ ก็คือเรือออกเจ็ดโมงแต่เรามาถึงเท่าไหร่เจ็ดโมง
เจ็ดโมง เจ็ดโมงเก้านาที
เจ็ดโมงเก้านาที นี่คืออาหารเช้าของเรา
อาหารเช้าเป็นขนมปังกับคุกกี้สุดน่ารักนะคะ
คนวันนี้นะ เราก็จะไป
ฝันเป็นจริงแล้ว
day trip ที่เอ่อเขาเรียกว่าพาดา Padar Island นะคะ
Komodo Island Padar Padar Island
แล้วก็ที่อื่นๆอย่างเช่น Pink Beach อะไรพวกเนี้ยมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราจะได้แวะอีกนะ ก็เลยรู้สึกว่า so happy แล้วก็ so ตื่นเต้นมากๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้จะมีอะไรโชว์ทุกคนเยอะกว่าเมื่อวานแน่นอน
เมื่อวานก็เยอะแล้วใช่ไหมวันนี้
เมื่อวานว่าเยอะแล้ว
วันนี้เยอะมาก
Uh, welcome to our boat. This boat is named uh, Lapo Chama. Sorry.
โอเคทุกคนก็อย่างที่เขาพูดเลยนะ
Tidak, Pak. Kita stay di sana satu jam.
information ต่างๆ ก็ ดูเหมือนใช้เวลาเหมือน
Uh, we go, we hiking sana dua puluh menit.
กัน ตอนแรกนึกว่าไป Padar Island จะแบบไม่นานมาก
Ya, kita sampai dua puluh menit ke atas.
แต่นี่คือ เหมือนไปเกาะพีพีเลย คือสองชั่วโมง งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ Padar Island จ้า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึง Padar Island เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ข้างหลังเรานี่เองตื่นเต้นมากนี่ก็เพิ่งตื่นนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วจะเอาวิดีโอมาฝากจ้า เย้เอาละทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ท่าเรือนะ
ได้แล้ว
เราขึ้นมาจากเรือเรียบร้อยแล้ว แล้วข้างบนนั้นก็คือจุดหมายปลายทางของเรา Padar Island นั่นเอง เดี๋ยวขึ้นไปกันเลย โอเคเราจะพาทุกคนนะคะ ดูเส้นทางการขึ้นด้วยว่า เออมันขึ้นยากไหมแล้วก็เดินยากไหมควรใส่รองเท้าอะไรมานะคะ จริงๆเขาไม่ได้request ให้เราแบบใส่ผ้าใบด้วยนะ เหมือนจำได้ว่าใส่ใครบอกใส่แตะสักอย่างก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเส้นทางเขาทำมาดี เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ
เส้นทางน่าจะค่อนข้างไกล
เพราะว่าพนักงานนะคะที่อายนาเขาบอกว่าให้เอาน้ำไปด้วย เพราะว่ามันเป็น long track นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเหนื่อยจริง ๆ หรือเปล่า ไป เฮ้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมีbrief สั้นๆ เดี๋ยวเรามาฟัง brief กัน เส้นทางเขาก็ทำให้ดีอยู่นะ เป็นบันได
A few moments later.
เส้นทางต่อไป ก็เป็น บันไดหิน แถวนี้ จุดหมายอยู่นู่น จุดหมายอยู่ตรงนั้น ขอให้เราไม่เจออะไร ขอให้เราเดินในเส้นทางที่สงบ นี่คือสปอตแรก ฮ่า วู้ ไปจ้ะ ไปต่อ ไปต่อทุกคน โอเค ขึ้นมาเพื่อเดินลงนะ ดูดิ ขึ้นมาเพื่อเดินลง โห ตรงนั้น ตรงนั้นคือเรือสวยมาก เมื่อกี้เราก็ drop photo นะคะ ไป ชุดหนึ่งตรงสองโค้งแรกนะคะ ก็คือโค้งขวาและโค้งซ้าย จริงๆ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกัน หรือ ใครจะ
อดใจ แล้วก็ไป เอาช็อตเดียว ที่ข้างบน
ก็ได้เช่นกัน <laughs> ตอนนี้คือเริ่มแบบ เริ่มหอบ <laughs> แต่คือจะบอกว่าทางดีค่ะ ทางเดินไม่ยากเลย คุ้มค่าแก่การมาสุดๆ เพราะว่านี่ขนาดไม่ถึงข้างบนนะ ยังรู้สึกว่า appreciate ธรรมชาติขนาดนี้ทุกคน โอเค มีอีกหนึ่งจุดให้หยุดอีกแล้ว ตรงนี้
หยุดบ่อยแล้วกัน ไม่ถึงแน่
นู่น
โอเคพิงแล้ว
อันนั้น อันนั้นคือ Pink Beach โซดี เดี๋ยวเราจะได้ไป Pink Beach กัน มาหยุด stop ที่สามแล้ววะ โอเค จริงๆคือไม่เหนื่อยทุกคน เพราะว่า <laughs> เริ่มหอบ
ไม่เหนื่อยทุกคน
มีให้หยุดตลอดเลยจ้า โอเค ไปกันต่อ spot ที่สามเราหยุดทำคอนเทนต์กันเรียบร้อยนะคะ เอาจริงที่เขาบอกว่าให้เอาน้ำมาก็ ก็แอบถูกนะ เพราะว่า มันก็เหนื่อยจริงๆอะ อีกนิดเดียวเท่านั้น เอาล่ะทุกคน แล้วเราก็มาเพื่อ
สิ่งนี
สิ่งนี้
้
Padar Island
Padar Island ใน Komodo National Park นะคะ
สุดปังทุกคน สามโค้ง ยี่สิบนาที สามโค้ง ยี่สิบนาทีคุ้มค่าปะ
คุ้มค่า
คุ้มค่า คือวิวมันวิวมัน high-end มากพรีเมียม
ใช่
โอ้โห ยิ่งกว่าใดๆทุกคน คุ้มค่ามากๆนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาคอนเทนต์มาฝากจ้า เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ทำคอนเทนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ค่อนข้างคนเยอะนิดนึง แล้วก็เวลาจำกัดนะคะ เพราะว่าเรามากับโรงแรมเป็น Day Trip เนาะ จริงๆก็คือมันจะมีสองจุดเลยนะ ที่ถ่ายรูปเนี่ยก็คือเป็นจุดที่ขึ้นไปสูงสุดเลย แล้วก็จะมีจุดที่เขาจะถ่ายรูปกัน สปอตนี้แหละนะ ตอนนี้เราจะลงไปข้างล่างแล้ว กลับแล้วนะ บ๊ายบายนะ Padar Island คุ้มค่าที่คุ้มคู่ควร
สวย ดีใจที่มาค่ะ
แต่ว่าเรื่องเรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่จำได้ไหมนะ Full day trip เก้า
จำไม่ได้
เก้าแสนห้าพันปะ
จำไม่ได้จริง
เฮ้ยเก้าแสนห้าหมื่นถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน เดี๋ยวยังไงจะแปะราคาไว้ให้อีกทีว่าถ้ามากับอายานาเนี่ย ราคาเท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Pink Beach ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึง Pink Beach แล้วนะคะ จะบอกว่าน้ำใสมาก ดู
ๆใส่มากจริงๆ
ดูความใสนะดิ คือแบบโคตรใสอ่ะ มีคน snorkel เต็มเลยแถวนี้ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะไป snorkel ด้วยเพราะว่าน้ำใสมากจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปบน Pink Beach นะคะ แล้วก็จะคอนเทนต์มาฝากค่ะ เอาล่ะทุกคนสิ้นสุดการรอคอย Pink
Pink Beach นะคะ อันนี้คือก็ดูรูปมานานมากแล้ว
Beach
เช่นกันพูดกับพลอยมาตั้งแต่ประมาณ สองพันสิบเจ็ด ว่าแบบพลอยบอกว่าพลอยอยากไป
เป็นยังไงบ้าง
สีแบบพาสเทลแบบปูนๆ น่ารักรู้สึกแบบ soft
เออ น่ารักมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์นะคะ ถ่ายรูปถ่ายโดรน ตรงเนี้ยถ่ายโดรนได้ แต่ตรง Padar Island เมื่อกี้จ่ายล้านหนึ่ง
ถ่ายไม่ได้เราไม่รู้
จ่ายล้านหนึ่งแล้วถึงจะบินได้ อืม เฮ้ยโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปทำคอนเทนต์แล้วจะมารีวิวให้ฟังนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำกันนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่า no no thanks thank you So nice ชอบมากทุกคน ชอบมาก ใครไม่เคยมา ต้องมานะ คนดีมากๆ I'm the happiest girl in the world. ก็กลับมาจาก Pink Beach มาต่อด้วย Komodo Island ใช่ไหม
เราจะมา Jurassic Park กันนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอตัวอะไรบ้าง ต้องทำเสียงเงียบ
เขาบอกว่าจริงๆคือเจอยากนะ เพราะว่าเรามา
ๆผิด season
season ที่เขา hiding กันอยู่
อืม
อะไรทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
ทุกคนคะ เราเจอ Komodo แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังลุม ลุมน้องค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะพลอยก็กำลังถ่ายหมูป่าอยู่ ที่นี่เราเจอสัตว์หลายชนิดมากๆนะคะ ตั้งแต่ Komodo หมูป่า เราเจอกวาง
So well for the Thailand coming for come Komodo Island for December or uh, April next time next year, yeah.
เย้ วันนี้นะคะเราก็มีพี่คนนี้นะคะ เป็นไกด์ให้เรานะคะ ไปดูที่ไปดู Komodo ไปดูกวางนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Thank you so much
Okay.
Sama-sama.
Sama-sama ตอนนี้เรามากินอาหารญี่ปุ่นอีกแล้ว ที่ร้านฮอนเซ็นใช่ปะ
ตอนเป็น
มื้อนี้กินอะไรคะ กินไปแล้วสามสองอย่าง
ก็ก็เป็นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
เป็นเหมือนคล้ายๆชีสทอดหรือเปล่า อาจจะผิดนะ
น่ากินมาก
อาจจะผิด
เดี๋ยวยังไงขอไปกินก่อนแล้วจะมารีวิวความอร่อย เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จแล้ว
ยำแพ้
มาคนแรกๆกับคน
ทีหลังคำสุดท้ายคนแรกคำสุดท้าย
กับสุดท้าย โอ้โห ไม่มีใครแล้วทุกคน นี่ก็คือได้กินของหวานไป
หมดชีวิตฉันให้เธอ
สองชุด ก็คือมีกล้วยทอด
กับ
แล้วก็วานิลา แล้วก็มีไอติมมัทฉะ
ไอติมชาเขียว
เป็นไงอร่อยไหมคะ รีวิวหน่อย
หมดเลยหมดอย่างไวอร่อยมากค่ะชาเขียวเข้มข้น
ก็จะบอกว่าอาหารที่ร้านฮอนเซ็นนะคะ อร่อยมาก ใครมาอายานาก็เขาถามว่า
ใช่ของดี
garlic ไหม
customize ได้
อืม customize ได้ จริงๆ คือเขาเรียกว่าไง service mind คือ
ดีมากน่าน่าน่ารักตั้งแต่บาหลี
ดีเยี่ยมนะตั้งแต่บาหลีแล้วแล้วก็มา
LabuanBajo
เออ เนี่ยไม่เคยเรียกถูกเลย โอเคได้ค่ะ ถ้ายังไงพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว แต่เรายังมีกิจกรรมเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าลืมติดตามตอนต่อไป
นะว่าเราจะไปทำอะไรกันอีกแบบมีอะไรทำอีกเนี่ยโอ้
เออ เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะทุกคนสำหรับคืนนี้ Good night
ไหน